กัลเดอร์มาเปิดตัวแคมเปญ Journey of Glow ครั้งแรกในภูมิภาคเอเชีย บิวตี้แลนด์มาร์คสุดยิ่งใหญ่ที่รวมนวัตกรรมและศาสตร์แห่งการดูแลผิวไว้ในที่เดียว พร้อมยกทัพดาราและศิลปินชื่อดัง ร่วมสัมผัสประสบการณ์แห่งความ glow กรุงเทพมหานครกัลเดอร์มา กัลเดอร์มา ผู้นำด้านนวัตกรรมดูแลผิวและความงามระดับโลก สร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่เปิดตัวแคมเปญระดับภูมิภาค Journey of Glow by GALDERMA Journey of Glow โดยกัลเดอร์มา ที่ประเทศไทยเป็นแห่งแรกในเอเชีย เนรมิตพาร์คพารากอนสยามพารากอนสู่บิวตี้แลนด์มาร์คสุดล้ำ ครั้งแรกกับการผสานนวัตกรรมเสริมความงามและศาสตร์แห่งการดูแลผิวไว้แบบครบทุกมิติผ่านกิจกรรม Edutainment สุดพิเศษที่จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์แห่งความ glow อัปเดตนวัตกรรมและเคล็ดลับการดูแลผิวให้สวยสุขภาพดี และดูอ่อนเยาว์และเปล่งประกายในแบบที่เป็นตัวเอง นำทีมโดยคู่จิ้นสุดฮอตจุงอาเชนดังนัทถอชัยพร้อมด้วยอิงฟ้าวราหะ แพทริเซียกูด โอบโอบนิธิ ไฮดี้ออมันดา โปสกลรัตน์ โยชินิมิต ดิวจิรวรรส แอนนาเสืองามเอี่ยม ฟอสจิรัตน์พงษ์บุกสิเดช แอตลาส และโบกี้ไลออน ฮก พิรอพัฒน์ศรีวัฒนวงศ์ผู้อำนวยการแฟรนไชส์กลุ่มธุรกิจความงามประเทศไทย บริษัทกัลเดอร์มา ประเทศไทย จำกัดกล่าวว่า Journey of Glow เป็นแคมเปญระดับภูมิภาคของกัลเดอร์มา ที่จัดขึ้นเพื่อตอกย้ำการเป็นผู้นำอันดับหนึ่งด้านการดูแลผิวและความงาม Number 1 of Dermatology นอกจากนี้ยังสามารถสัมผัสประสบการณ์ความงามในแบบ Immersive Experience และกิจกรรมสุดพิเศษที่จัดขึ้นอย่าง Exclusive ตลอดทั้ง 3 วัน สัมผัสประสบการณ์ความงามเหนือระดับกับ 4 กิจกรรมไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาด Glow Booth พบกับ SKINBOOSTERS Glow Booth และ Sculptra Glow Booth จุดถ่ายภาพสุดพิเศษที่ทุกคนจะได้อวดผิวบนจอแฟคเกจสุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกช็อตของคุณเปล่งประกายอย่างมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะผิวสวย glow ผิวสุขภาพดีหรือผิวอ่อนเยาว์ Immersive Experience โซนพื้นที่สุดเก๋ที่จะพาไปสัมผัสนวัตกรรมความงามและประสบการณ์สุดพิเศษในรูปแบบ Interactive กับ 3 ห้องที่สะท้อนมุมมองความงามอันแปลกใหม่ Special Benefit สร้างโมเมนต์สุดพิเศษไปกับไอดอลในดวงใจ กับช่วง Golden Time 17.00 ถึง 19.00 น.
ของทุกวันโดยวันที่ 14 กุมภาพันธ์ in love ไปกับคู่จิ้นสุดฮอต จุงอาเชนดังนัทถอชัย วันที่ 15 กุมภาพันธ์พบกับนักแสดงดาวรุ่งหน้าใส ดิวจิรวรรส และวันที่ 16 กุมภาพันธ์ฟินจิกหมอนไปกับคู่จิ้นสุด cute ฟอสจิรัตน์พงษ์บุกกสิเดช พร้อมลุ้นรับรางวัลพิเศษโปรแกรม Glow on Treatment เพื่อสัมผัสประสบการณ์ความงามระดับพรีเมียม ยังไม่หมดเท่านี้ กัลเดอร์มายังยกทัพดาราเซเลบริตี้และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมาร่วมอวดผิว glow บนพรมลาเวนเดอร์ไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าวราหะ แพทริเซียกู๊ด โอบโอบนิธิ ไฮดี้ออมันดา โฟสกลรัตน์ โยชินิมิต บีเวอร์พัฒพล ต้นหลิวเมธาพัฒน์ ต้าห์อู๋พิทยา ออฟโรดกันตภณ แอนนาเสืองามเอี่ยม พร้อมราชภัทระและมาร์คศิวัตรพร้อมจัดมินิคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้สนุกแบบจัดเต็มกับบอยแบนด์สุดฮอต ATLAS ATLAS นักร้องสาวสุดคูลโบกี้ไลออนและ 6 หนุ่มพร็อกซี่ สมกับเป็นอีเวนต์ระดับภูมิภาคที่มอบทั้งประสบการณ์ความงาม ความสนุกและความประทับใจพร้อมพาสัมผัสนวัตกรรมความงามอันล้ำสมัยได้ครบทุกมิติจริงๆ
สำหรับงานวันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงาน
ครับผมก็ได้มาร่วมงานของ Galderma นะครับก็คือจัดบูธสวยมากเราได้มีโอกาสเดินชมห้องต่างๆแล้วคือตอนแรกอะไม่คิดว่ามันจะมีห้องแบบว่าแบบนี้ด้วยในแบบพาร์คพารากอนแต่ว่าพอเดินอ้าวเขาแบบเซตไว้สวยมากเลยครับ
เออ เช็คอินครบทุกจุดแล้ว
น่าจะเกือบครบแล้วมั้งครับ
เหลือนิดเดียวครับ
น่าเหลืออีกนิดนึงครับใช่
คุณล่ะคะคุณต้าห์อู๋
ก็คือรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่า Galderma คือจัดงานแบบนี้ทำให้ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านนะเชื่อใจได้เลยว่า Galderma เนี่ยไว้วางใจที่เราเห็นเลยว่าเขาก็มีประสบการณ์การทำแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้ว
ใช่
แล้วรู้เลยว่า เขายังนำสิ่งดีๆมาให้พวกเรานะครับชาวประชาชนได้เจอกัน
ใช่ ใช่
ผมถ้ามีโอกาสผมต้องไปทำบ้างแล้ว
ใช่
เดี๋ยวลองดูแต่ไว้ใจ Galderma
ใช่
สำหรับเขาเป็นที่หนึ่งในใจพวกคุณยังไงบ้างคุณ Galderma นะ
นี่เขา EST มาตั้ง1981
โอ้
โหก่อนผมเกิด
เรายังไม่เกิดเลยเนาะ
ผมยังไม่เกิดพี่อู๋ก็ยังไม่เกิด
เออ
อยู่กันไม่เกิดใครหลายๆคนที่นี่ก็ไม่เกิด
ใช
แต่ต่อนนี้ทุกคนเกิดแล้วแล้วความสวยก็มาถึงที่แล้วครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้ว
โดย Galderma
โดย Galderma ใช่
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรกับแฟนๆไหมคะวันนี้ด้านหน้า
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มานั่งฟังพี่วิกกี้ร้องเพลงแล้วก็ได้เจอหน้าแฟนคลับ
อ่า อืม
เพราะว่าก็หลายวันอยู่ที่แบบว่าไม่ได้เจอหน้าแฟนคลับเลยแฟนคลับก็มารอกันตั้งแต่เช้าเลยอย่างเงี้ยก็
ใช่
ดีใจครับวันนี้ที่ได้มาเจอแฟนคลับที่นี่
ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายครับก็จริงๆแค่จริงๆแค่เราพาพวกเขามาเนี่ยวันนี้ผมว่าเขาได้เจออะไรดีๆแล้วนอกจากพวกเราสองคนเนี่ยผมว่าเป็น
ใช่ใช่ ใช่
experience ที่ดีที่จะทำให้พวกเราเนี่ยดูดียิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้องได้เจอ Galderma นี่แหละ
เออเอางั้นฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ยังไงก็ฝากงานของ Galderma ด้วยนะครับก็ถือเขาจัดงานได้แบบสวยแล้วก็ตั้งใจคือเดินไปข้างหน้ารู้เลยว่าเขาตั้งใจทำมากๆก็ยังไงก็ฝาก Galderma ด้วยใครที่แบบว่าอยากมีเรื่องความงามอะไรเงี้ยลองดูครับ
เดินผ่านไปผ่านมามาถ่ายรูปกันได้
ใช่มาถ่ายรูปกันได้
ครับก็มีบูธสวยๆเต็มเลยพวกเราถ่ายเดี๋ยวเอาไปลงอวด
ใช
เอ่อโอเคถ้างั้นมาในส่วนของเรื่องของเราสองคนสักหน่อยวาเลนไทน์ปีนี้มันยังไงคะมันหวานกันอะไรเบอร์นั้นเอ่ย
หวานเหรอครับ
อ่ะฮะ
ธรรมดามากเลยนะครับ
โอ้ยวาย
นี่เขาเนี่ย เขาเป็นหนุ่มนักรักอยู่แล้วคนนี้
ผมรักสิ่งรอบๆอยู่แล้ว
เออ คือเราวันนั้นเป็นวันที่ผมโอ้โห บินมาจากเกาหลีพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมัน14กุมภาวันวาเลนไทน์
อืม
มันแบบว่าเป็นวันที่เอาจริงๆนะมันเป็นวันที่มีความหมายเหมือนกันเพราะว่าเราก็แบบ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะรู้สึกว่ามันเป็นวันที่จริงๆมันก็บอกรักกันได้ทุกวันจริงๆวัน
จริง
อ่า
ก็มีกันอยู่สองคนไม่บอกรักคนนี้จะไปบอกรักใคร
เออ ใช่
เออ
ใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ
อืม
เขินไม่เอาไม่พูดแล้ว
เขาเก่งมากนะอันนี้ผมขอยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อ่าอ่า
ไม่ให้ไปรับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า แล้วผมมาสงสัยอย่างหนึ่งว่าผมมาดูตลอดว่าจะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่
อ่าอ่าอ่า
แล้วพอเขามาปุ๊บเขามาพร้อมกับดอกไม้
อืม
เราก็เลยงงว่าเอาเวลาไหนไปซื้อ
อืม
แล้วเขามีการเขียนว่าแบบ you complete me ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
เออ
เพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยว่าเขาจะได้เตรียมอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแค่แบบว่า
อืม
ไม่ได้คิดอะไรมากแค่แบบ อาหารอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากให้กลับมาแล้วแบบเพราะว่าอีกวันนึงเขาต้องทำงานเช้าด้วยก็อยากให้เขาแบบว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาแบบอย่างน้อยแบบ welcome home อะไรอย่างเงี้ยกลับมาแบบ ได้รับบรรยากาศดีๆเนาะ
อืม
อากาศดีๆบรรยากาศดีๆ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคนแซววันนั้นด้วยว่าแบบหลังจากวันนั้นอ่ะคือผมหายไปเลยจริงๆผมไม่ได้หายไปไหนคือผมทำงานแบบผมไม่ได้จับโทรศัพท์เลยก็เลยแบบว่าโอเคไม่ได้หายไปไหนนะครับผม
ใช่สาววัยคือที่แบบ
เออ
รวมก่อนเศร้าแล้ว
เออ
อย่าง
ผมเองก็ทำงานเหมือนกัน
ปกติวาเลนไทน์มันต้องล็อกวันให้กันและกันเลยไหมแบบเป็นแบบเหมือนเป็นธรรมเนียมประจำทุกปีเลยไหมของเรา
จริงๆอยากล็อกวันให้งานครับ
ครับใช่
เออ
แต่นี่ครับให้เขาไปได้เฉิดฉายเขาเฉิดฉายมาก
เออ
แล้วคือผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมาก
อืม
ทริส
หนาวไหม
ฮะ
ก็อดดู First Snow อยู่ดีแต่เขาไปดูสิ้นความสิ้นสุดของหิมะ
อดดูใช่ คือเอาจริงนะคือผมไปถึงอะ คือกองทัพพี่บอกกับผมว่าพี่มาช้าไปเพราะวันที่พีคไปก่อนหน้าวันผมวันหนึ่งแล้วก็พี่บอกว่าหิมะเต็มเต็มเต็มพื้นเลยผมไปคือเหลือแต่แบบ
เป็นไงเดินยากไหม
ฮะ
ใช้ชีวิตยากไหมมันลื่นลื่นสุดยอด
คือลื่นมากคือ มันหนาวอะมันลบประมาณ-8 -10อะแต่ก็ได้ครับชอบบรรยากาศแล้วกลับมาไทยคือ38
เออเป็นไงปรับตัวไหมมีแบบว่าอะไรร่างกายปรับตัวทันปะ
โอ้โหปรับโอ้โหแทบ มึนครับนิดนึงมีแบบโอ้ยจะเพลียแดดเพราะว่าทำงานแบบ feel แบบเราตากแดดนานด้วยก็เลยแบบโอ้โห ปรับตัวยังไม่ทันเท่าไหร่ครับ
คนอยู่เมืองไทยก็เหงานิดนึงเนาะอากาศก็ร้อนอีก
ย้ายของวุ่นวายมากเพราะว่าผม ทำบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบช่วงนี้เลยแบบย้ายของทำออฟฟิศให้หม่าม้าด้วย
อ่า อืม
คือที่หายไปเพราะว่ายุ่งเรื่องพวกนี้อยู่อะไรมันมีเรื่องของสัญญามีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับต้องคอยทำ
อืม
อืม
ใช่
ช่วงนี้แบบชีวิตเป็นยังไงบ้างดีกว่าเพราะว่าอาจจะทำงานกันแบบแทบทุกวันเลยเหมือนกันเนาะ ต้าห์อู๋ออฟโรดอะ
ชีวิตช่วงนี้เหรอครับแทบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
เออ เออ
ก็จะเป็น feel แบบว่าเรา ตื่นมาทำงานแล้วก็ไปแล้วก็ทำแล้วก็กลับมานอนแบบชีวิตมีประมาณนี้
อืม อืม
แต่ผมว่างานของผมว่างานคือชีวิตเลยนะ
อืมอืม
ใช่
มันรู้สึกว่าพอไม่ได้ทำงานแล้วแอบรู้สึกว่าชีวิตแบบ
อ่าเข้าใจ
เลยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบนี่แหละ อยากทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบว่า มันอยากจะตื่นขึ้นมาแล้ววันนี้ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันที่มันว่างๆมันล้อจะเก็บไว้ตอนเกษียณแล้วกัน
อ่า
เก็บไว้ตอนเกษียณแล้วกัน
ก็จริงเพราะแบบวันไหนที่รู้สึกว่าวันที่มันว่างอ่ะมันจะรู้สึกแปลกๆแล้วมันต้องหาอะไรแบบสรรหาสิ่งอะไรมาทำแบบให้มันรู้สึกมันไม่ว่างอ่ะ
อ่า อืม
พอมันว่างอ่ะ มันเหมือนแบบทำอะไรวะ
ใช่แต่ว่าจริงๆช่วงนี้ก็แอบกระซิบว่าแบบเขาก็ทำงานเพลง
อ่า
แล้วก็เตรียมตัวเรื่องด้านการแสดงเราเองก็ทำงานเพลงด้วย
ใช่ทั้งคู่ทั้งคู่
เตรียมพบประสบเจอได้เลย
ประสบเจอ
ปีนี้
แต่ตอนนี้แบบงานที่มีเป็นงานคู่กันซะส่วนมากใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างมีอะไรยังไงบ้างตอนนี้อัปเดตให้อีกนิดนึง
อัปเดตเหรอครับจริงๆที่นี่ที่แรกแล้วกันเราถือว่าผมพูดได้แล้ว
อืม อ่า
ปลายเดือนนี้ครับ
ครับ
ปลายเดือนนี้เจอกัน
อุ้ยคำว่าเจอกันนี่มันแบบ
เจอกันเจอยังไงครับเจอยังไง
มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูครับ
เออ เออ
เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจทำมากๆแล้วก็เก็บเงียบงันมานานจริงๆมันคันปากมาก
อืม อืม
มันอยากพูดมานานแล้ว
เออ
แต่มันไม่ได้จริงๆจริง
ขอคำหนึ่งอ่ะขอคำหนึ่งขอคำหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะครับแต่ว่าเอาจริงๆปลายเดือนนี้ผมมอบความสุขให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
อ่า
เป็นสิ่งที่โอเคมันเราอยากทำมามากๆแล้วแล้วก็ โอ้เราได้มีโอกาสร่วมงานกับคนที่แบบว่า ผมอยากทำงานด้วยมานานแล้วด้วย
เออ
หลุดมาหน่อยหนึ่งละอ่ะป๊อปหลุดมาหน่อยละ
หลุดมาหน่อยละ
ต้องรอดู
อูรู้ไหมอูรู้
พี่เต้าหู
ต้องรอดู
ไหม
ผมรู้ทุกอย่างทุกกระบวนการ
เออ
ผมว่าเขาคงตื่นเต้นมาก
ถ้างั้นพี่อู๋แสดงสีหน้าได้ไหมว่าถ้าทุกคนรู้จะเป็นยังไงหน้าแบบ
เออเออ เออ
ไม่ได้
บอกได้แค่นี้
ได้แค่นี้
บอกได้แค่นี้แต่ว่าที่จะมาถึงเร็วๆนะครับผมก็ Flex Fan Day นะครับงานคู่เป็นงานคู่พวกเราก็จะเป็น
ครับ
Fan Day ที่เราจะไปเป็นคอนเสิร์ตนะครับที่จะมีกับพี่ๆน้องๆวงการ T-Pop นะครับก็จะมีหลายๆวงเลยแล้วก็รอดูว่าจะมีโชว์อะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่า
ใช่
อืม
แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงนะครับผมก็จะมีโอลิมพ็อป
โอลิมป๊อปนี่เขาเริ่มขิงกันแล้ว
ใช
โอ้ยคุณทีมสีส้มเนี่ย
่ เออ
มาถึงก็แบบว่าแบบเก่งเลยแบบปากดีมาก
ทำไมครับ อ้าว
โอ้สีน้ำเงิน
หุยทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะครับ
คือแบบว่าปากดีมากแบบดีแล้ว
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ผมเปิดแล้วเปิดตรงนี้เลย
ปากดียังไงอะยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ขิงอะไรเลยนะ
ฮะ ฮะ
ยังไม่ได้ขิงอะไรสักอย่างเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ผมดีใจแล้วที่ทีมผมมีอย่างน้อย
อุ้ยเสียใจมากอ่ะสีน้ำเงินเขาเป็นอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
โอ้ ไม่เป็นไร
คุณนนท์ฝากพี่นนทนนท์ train ลูกตัวเองด้วยนะนิดหนึ่งนะครับ
ผมดีใจที่มีพี่ภูมิอยู่ครับ
ภูมิมันอะไรภูมิอ๋อภูมินั่นเหรอคอยตัดต่อเหรียญทองให้เราอะนะ
เอ่อ
โอเคได้
ช่วงนี้ก็คือขิงกันไปมาอย่างนี้เลย
ไม่นะครับเพราะว่ารู้อาจจะเดาได้อยู่แล้วเป็นเกมที่เดาจริงๆไม่ต้องแข่งก็ได้
เออ
ใช่ผมแอบรู้สึกว่าเสียดายงบ
อืม
คือให้พวกเราสีส้มทั้งหมดนะครับไปยืนบนแท่นเลยก็ได้
อ้าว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 
สลาย
พูดอย่างนี้นะ
ส้มจะล้ม
เอาแล้ว
เอาแล้วนะทีมสีน้ำเงิน
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายนะคะ
สีส้มจะล้มทำไมครับ
เออ
ไม่ล้มให้อยู่แล้ว
เออ
เราถนัดใช้สมองใช้กำลัง
ถ้าจะแพ้ก็แพ้ด้วยสีส้ม ผมไม่แพ้ละกัน แต่เอาจริงๆผมว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วกันผมว่าครั้งนี้มันความน่าสนใจอยู่ที่แบบว่าที่พี่น้องๆวงการ T-Pop เนาะก็คือแบบว่ามารวมตัวกันมาเจอกันเนี้ยแต่ว่ามันคือนะมันแบบว่ามันได้เกิดการแบบ
อืมใช่
connection กันจริงๆซึ่งเป็นสิ่งที่3 ปีที่แล้วอ่ะแอบคิดอยู่เหมือนกันว่า
ยังไม่มีเนาะ
แค่จะรวมกันเจอกันยังยากเลยอะไรเงี้ยเขาแบบเสแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบทุกคนคือแบบ
อืม
collaborate กันจนกระทั่งมันเป็นงานเนี้ยแอบรู้สึกดีใจมากๆที่มันเกิดขึ้นยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม Olympop ครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้
ใช่
แต่ที่เร็วกว่านั้น
ที่เร็วกว่านั้น
สงกรานต์นะฮะ
เออใช่สงกรานต์พวกเรา
สงกรานต์เจอพวกเราเรียบร้อยเราจะไปเต้นทุกๆเวที
ไป ใช่
ทุกเวทีเลยเหรอคุณเหมาทุกเวทีแล้วเหรอ
อุ้ย
ไปถึงหลายอยู่ฮะ
หลายอยู่หลาย
หลายอยู่
ใช่พอๆกับตรุษจีนเลยครับ
อยู่ เฮ้ย
แต่ว่าเราจะเตรียมโชว์ให้ทุกคนได้ฉ่ำใจแน่นอน
แน่นอน สงกรานต์มันต้องโยกโยกเอวโยกเอว มันต้องโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะหน่อยแล้ว
เดี๋ยวออฟโรดเขาเต็มที่แล้วเดี๋ยวดูแน่นอน
เอ อ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณครับ